วันนี้นะคะลิสานะคะก็พามาดูเคล็ดลับกันนะคะ เอาเคล็ดลับมาฝากกันก็คือหุ่นดีไม่ต้องไดเอทเรียกว่ากินได้ไม่ยั้งก็ยังผอมได้นะคะ วิธีการแรกนะคะคือกินเต็มที่แต่ต้องนับแคลอรี่ไปด้วย วิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผล แล้วก็ด้วยการที่เราเนี่ยกินให้เต็มที่เลยแต่ให้เรานับแคลอรี่ในสิ่งที่กินไปด้วย โดยที่เรานะสามารถคำนวณการหาปริมาณแคลอรี่แบบคร่าวๆที่ร่างกายควรได้รับต่อวันนะคะอย่างต่ำแล้วก็คำนวณว่าควรกินมื้อไหนกี่แคลแล้วก็เพื่อเราเนี่ยจะได้สามารถเฉลี่ยปริมาณแคลอรี่ไปยังมื้ออาหารตลอดทั้งวันได้อย่างที่เหมาะอย่างเหมาะสม เช่นสมมุติว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถรับได้ประมาณ สามพัน แคลอรี่ คุณก็สามารถแบ่งออกเป็นสามมื้อ มื้อละไม่เกิน หนึ่งพัน แคลอรี่คร่าวๆได้อย่างนี้นะคะ คุณก็จะสามารถ ทานอาหารได้โดยที่ไม่ต้องอดอาหารแถมยังจะได้สิ่งที่อยากกินตามมาด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือกินตามใจต้องการแต่อิ่มเมื่อไหร่ต้องให้หยุด การกินตามใจต้องการนะที่นี้ก็คือการกินในสิ่งที่อยากจะกิน กินอาหารที่ร่างกายเรียกร้อง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราอยากกินอาหารแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณบางอย่างในร่างกายบอกว่ากำลังขาดสารอาหารเหล่านั้นอยู่ ดังนั้นนะเราจึงควรรับประทานอาหารประเภทนั้นๆเพื่อยับยั้งความอยากใช่ไหมคะแม้ว่ามันจะเป็นไขมันหรือมีน้ำตาลอยู่บ้างในบางเมนูก็ตาม โดยคิดเป็นเคล็ดลับวิธีการกินที่ลิสาจะบอกก็คือควรกินแค่พออิ่มแล้วก็ไม่ควรกินจนจุกมากเกินไป อิ่มเมื่อไหร่ก็ให้หยุดเมื่อนั้นได้เลยนะคะ อย่างเหมือนลิสานะคะ ลิสาเมื่อก่อนลิสาก็กินแบบไม่อั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็คืออยากกินอะไรก็กิน แต่แค่รู้สึกว่าพออิ่มก็คือหยุด ลิสาก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามที่ลิสาจะบอกก็คือกินอะไรก็ได้แต่ต้องให้เป็นเวลา อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ ว่าการกินเนี่ยดึกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาก ดังนั้นนะคะเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินอาหารช่วงหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไป ส่วนช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจก็เราก็สามารถกินอะไรได้ตามอัธยาศัยเลย แต่ก็คือเราต้องไปมองสองข้อที่ลิสาบอกไปนะคะแต่จำเป็นจะต้องมีการควบคุมเรื่องของน้ำตาลแล้วก็ไขมันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกาย แล้วก็การกินก็คือให้นับแคลด้วยนะคะ ผนวดกับการกินที่ที่เมื่อไหร่กินแล้วก็เรารู้สึกว่าพอแล้วก็คือหยุดอย่างที่เมื่อกี้ลิสาบอกเราก็จะสามารถทำได้ จะเห็นได้นะคะว่าการลดความอ้วนนะไม่จำเป็นต้องควบคุมอาหารอย่างแบบสุดโต่งซะทีเดียวเราสามารถใช้วิธีการอย่างที่ลิสาบอกไปนะคะ เพราะว่าลิสาเองก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะคะ ลิสาใช้วิธีการลดน้ำหนักตอนนี้เนี่ยสามเดือนแล้วลิสาลดไปได้หกกิโลแล้วนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะว่าวิดีโอต่อไปเนี่ยลิสายังคิดว่าลิสาจะมาแชร์ประสบการณ์ในการลดน้ำหนักของตัวเองให้กับเพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ